สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งวันนี้ มาที่ศิลปินไทย
ยังนะ
เป็นความต้องการของคุณเต้ย
ความต้องการ
แทรกทุกคิวมาทำบอกเลยเป็นการแบบบิวอัพก่อนที่จะเข้าโรงด้วย
แทรกทุกคิว เพราะว่า ถูกต้องเพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำการ reaction เพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่องหอแต๋วแตก
หอแต๋วแตก
แหกโควิดปังปุริเย่
กับเพลงชื่อว่าล่ะ
โอเค number one ถูกต้องก็ได้โดมกับตั้มมาร้องนะคะก็จะเขาเป็นนักแสดงในภาคนี้ด้วยนะคะ
โอเค number one ใช่ ครับเดอะสตาร์เนาะ
ในซีซั่นนี้ด้วย
ใช่จ้ะทุกคน
ใช่แล้วนะคะผมแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe แล้วก็
กดกริ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะครับ
ทั้ง
ทุกช่องทางเลย จ้า
Facebook Twitter Instagram ของ watchwhychannel ด้วยนะ
เย
ใช่จ้า
จ๊ะ ขอบคุณคร
้ ฝากด้วยครับ แล้วก็บอกข่าวเพื่อนๆอีกนิดนึง
ับ
อืม
ใครที่หลงมาดูคลิปนี้แล้วแบบกำลังเตรียมตัวว่าจะไปดูดีไหมและเอ๊ะลืมไปแล้วว่า7ภาคก่อนหน้านี้เป็นยังไง
อืม
อย่าลืมตามไปดูคลิป recap ของเราบอกเลยว่าจุกอก
ใช่
เจ็ดภาค
เป็น
บอกเลยว่า
รวดเลยนะ
รีวิว 7 ภาครวด
เป็นที่โจทย์จัน พี่พศก็เห็นใครๆก็เห็นแล้วนะ
ถึงขั้นแชร์ พี่พศถึงขั้นแชร์
ถึงกับได้รับเกียรติไปงานเลยนะคะ
พอเพื่อเรานี่เป็นติ่งตัวจริงเลยนะฮะ
เป็นสลิมพี่พศ
ใช
อืม่
เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศภาพรอบสื่อมาให้ดูด้วย
ค่ะ
แต่เรามาดูเพลงนี้ก่อนวันนี้
ใช่ค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเล
สักที
ไปเลยจ้า
ย เลิศ เลิศ
อุ้ยจึ้งนะจึ้งนะ
โอ้โห
ไว้
โห
อยากแต่งรูปแบบนี้มา react บ้าง
ได้
แต่งแดรกเลยอะ
ชอบ
หนูรอบสื่อต้องเบอร์นี้เปล่าพี่เต้ย
เบอร์นี้
มันเลยไม่กลัวเข้ามาเซ ก็แค่เชื้อโรคร้ายๆพวกกูไม่หวั่นรวมพลังกันหน่อยเจ You say I say Thailand is number one ไม่เคยแพ้ชาติใด มีคนบอกไว้ว่าไทยเราต้องชนะ
สแกนคนละ
ปังปุริเย่
ชอบเนื้อ
โอ้ยพอของแก ไหวเลิศ
เนาะ
ปุริเย่
เลิศ
เอ้ยท่าเต้นเขาแบบว่าเจ๋งนะ
เลิศ
ไปแหกโควิดกัน
เอ้ย
เอ้ย
ดี
เราคนไทยรักครอบครัวเรากักตัวอยู่ในบ้าน
ร้านอาหารรอบๆตัวโดนปิดหมดแต่เปิดห้าง
วัคซีนไม่มาวัคซีนที่จริง
เนื้อเพลงมันดี
ฟ้าทลายโจรแก้ขัดก็ไม่แย่
ซีโนแวคไงไม่ต้องแย่งใคร
ก็ดี ก็ได้
หรือจะแอสตราเซเนกามันก็โอเค
เลิศ
เลิศอ่ะ
แค่เชื้อโรคร้ายๆพวกกูไม่หวั่นรวมพลังกันหน่อยเจ๊ You say I say Thailand is number one ไม่เคยแพ้ชาติใดมีคนบอกไว้ว่าไทยเราต้องชนะ
อุ้ย
สภาพ ปังป
เฮ้ยถ้าเต้นเก๋วะ
Number one
ซ้อมเลยนะ
ปังปูเย่ไม่เอาเดี๋ยวเขาคาดหวัง โควิดกัน
มึงถ้าเต้นรอบจ้ะ
ปิดแล้วก็เปิด เปิดแล้วก็ปิดคลายแล้วก็ล็อกแล้วก็ล็อกแล้วก็คลาย
ฉีดเข้าไปเถอะฉีดเข้าไปอีกฉีดกันให้ครบครบจบและโควิด
พอกันที่ชีวิตอยู่แต่บ้านก็จะอาหาร
มาทั้งวันจนหลังเริ่มจะเป็นโรค
แต่คนทำบรรยากาศหมูกระทะบุฟเฟ่ลืมไปหมดละ
โควิดนี้เจอวัคซีนกันก็ตายซะ เข้ามาแซ่
เลิศ
ก็แค่เชื้อโรคร้ายๆพวกกูไม่หวั่นรวมพลังกันหน่อยเจ๊ You say I say
เออ
Thailand is number one
ไม่เคยแพ้ชาติใด
มีคนบอกไว้ว่าไทยเราต้องชนะ
สภาพ
ดีอ่ะ
ชุดสวยนะ
ล้างทรงเชียร์คนเร็ว
เออ ไว้
น้องแสดงใครวะ
เลิศ
มึงชอบอ่ะ
เพลงมันมาก
แล้วชอบอ่ะแบบดีมากอะ
ชอบโดมมากเลยอะโดมแบบตั้มอ่ะ
ไปหาโควิดกัน ไข่ดอก
เลิศ
inner คือปังมาก
เปลี่ยนมาก
โอ้
โอ้ยโดมแต่งด้วย
แล้ว น้องเก่งมากจริง
โยมแต๋วอาตมามีเรื่องสงสัยมานานแล้ว
เรื่องอะไรคะ
ใครฆ่าอารยาพยูน
พศ
อารยา
ติดตามทุกภาค
พยูน แล้วใครฆ่าอารยากันแน่นะ
จะรู้ไปทำไม ไม่ขับรถรู้
เขาแบบ improvise กันเองหมดเลยเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราอยากดูหนังอยากดูเบื้องหลังทั้งหมดเลยอะ
ใช่
ตลกแน่เลยอ่ะ
พี่พอสปล่อยรอไฟล์ไปเลยได้ปะ
จริงแบบไม่ต้องตัดแบบ จริง
โอ้ยต้องตลกมากแน่เลยอ่ะ
จริง
ทุกคน ก็ มาที่เพลงก่อน
ให้เพลงก่อนชอบมาก
โอ๊ยก็คือเป็นการบันทึกเหตุการณ์อีกแล้วเหมือนกัน
จริง
จริง
แสะหน้าสั่นดีนะชอบมาก
เนื้อเพลง
เนื้อดี
แต่ละอันคือแบบโอ้
ก็คือ เป็นโควิด ล็อกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวคลายอยู่บ้านจนลืมบรรยากาศหมูกระทะจนเป็นแผลกดทับไปหมดแล้ว
จริง
สแกนคนละครึ่ง
อ้าว
ก็มีอ่ะ
เลิศ ชอบมาก
คือมาครบเลยทุกคนกับสถานการณ์โควิดทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราครบ
ฉีดวัคซีนอะไรใดๆ
ฉีดวัคซีนใดๆหรือจะซิโนแวคหรือจะแอสตรา ก็ได้นะใช่เพราะทำไมคะมีเท่านี้
มี
ชอบ
เพราะว่านอกนั้นซื้อค่ะ
เออจ่ายตนเองโอเคนะ
โอเคปะ
ชอบมากทุกคน
เลิศมาก
มึงนี่ก็มาร่างทรงอ่ะ
ใช่ไวมาก
มันปังนะ
บอกแล้ว editor เรื่องนี้ทำงานหนักจริง
ใช่ก็คือมีก็คือในเน็ตแซวกันว่าหนังตัดเสร็จก่อนฉาย
กูเชื่อแบบ
2 ชั่วโมง
พอเผลอฉายไปแล้วฉายไปแล้วมีงานเหตุการณ์ใหม่ตัดใหม่
คนที่ดูรอบแรกกับรอบสุดท้ายจะไม่เหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าเพิ่ม
เพิ่ม
หนังมีหลาย draft หนัง
จริง
มันจะปังไปหรือเปล่า
มันจะปังไกลเกินไปหรือเปล่า
ทุกคนนี่คือเอกลักษณ์นี่คือจุดเด่นของหอแต๋วแตก
จริงแม่และแน่นอนว่าการ comeback ครั้งนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะทุกคนอย่าลืม
คือเหมือนกับว่าแบบทุกคนตั้งตารอเนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมามันเครียดแล้วก็เหมือนอันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นปรากฏการณ์ของภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า มีหนังแนวนี้ออกมาออกมาแล้วทุกคนก็ตั้งตารออยากรู้ว่ามันจะมีอะไรให้เราได้เห็นบ้างในหนังเพราะพี่พจน์เขาก็บอกว่า มันมีมากกว่าที่เห็นใน teaser อีก
จริงเนี่ยมากกว่าใน teaser ก็คือใน MV ก็มากเข้าไปอีกในหนังมันคงต้องแบบมากกว่านี้
แล้วก็เชื่อนะเพราะว่าพี่พจน์คือเป็นคนแบบใส่ใจแบบการทำอะไรที่เป็นแบบความแตกต่างการเก็บเรื่องราวของแบบ
จริง
ไอดอลการเก็บเรื่องราวของเหตุการณ์ใน1ปีหรือแบบที่ผ่าน
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อะไรไวรัลก็คือเก็บ
ก็คือถ้าสมมติว่าย้อนไปดูภาค1ภาค2คือจะจำได้เลยว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมีอะไรบ้าง
จริงใช่ก็เหมือนที่อะไรคะเหมือนในคลิปรีวิวที่พูดไป
ใช่เขาเข้าไปดูได้เลยที่นู่นเลยนะครับเพราะยังไม่ได้มา
ใช่
ใช่ตอนนั้นไม่ได้มาแต่ไปฟังเหมือนกัน
แต่ไว้ดูไหมคะ
ยังไม่ได้ดูของเพื่อนเลยค่ะ
ไว้
โอ้โห
พี่พอยังดูแล้วมึงเป็นใครมึงกล้าดียังไงไม่ดูคลิปสวัสดิ์วาย
ก็อีไว้ยอดวายนี่แหละไม่ได้ดูไง
นั่นแหละทุกคน
ไม่ให้มันมีเวลาไปตัดคลิปก่อน
กูแต่คลิปไม่ลงให้ทัน
แต่พูดถึงนะคะใน MV อ่ะต้องยอมรับความแตกต่างของเสื้อผ้า
จริงมึงอยากแต่งไปงานเลยอยากแต่งไปดูหนังอ่ะแต่ควรจะลำบากอ่ะตอนลงคิวอ่ะ
เดี๋ยวคนคาดหวัง
อยากแต่งคือบอกว่าอยากแต่งไม่ได้แปลว่าแต่งไงอยากมาแต่งกับกู
น้องรอแล้วนะ
น้องรอแล้ว
ใส่วิกอย่างเงี้ย
การลบคิ้วแบบเนี้ยกูเคยแต่งนะจำได้ไหม
ใช้กาวลบ
มึงของกูอ่ะคือใช้กาวลบคิ้วเลยเว้ยโดยเฉพาะอ่ะเหงื่อออกก็ไม่หลุด
คือเหมือนกับว่า
ต้องใช้น้ำมันล้างเท่านั้นนะ
คือเหมือนกับว่าเขาอ่ะจะเอากาวแท่งอ่ะมาถูคิ้วมึงก่อนอ่ะให้คิ้วมันหายไปแล้วก็จะเขียนทรงใหม่
อันนั้นน่าจะเป็นแบบบ้านชาวบ้านบ้านไทยใช่ไหม
ชาวบ้านไทย
ชาวบ้านไทยจะใช้วิธีแบบวิถีชาวบ้านเลยใช้กาวยูหัว ปาดปาดปาดแล้วก็กรีดกรีดกรีดให้ขนมันแนบไปกับผิวใช่ป่ะ
ใช่
แต่เพื่อนฉันอะจบอเมริกาแบบเรียนเอฟเฟกต์มาที่แบบแล้วก็มาไทยเว้ยแล้วคือเพื่อนก็คือตอนนั้นให้เพื่อน
ต้อง คณะกูนั่นเลย
ใช่อีกอบเพื่อนฉันอะแต่งมาแต่ง drag ให้อะไรเงี้ยกับพี่ปอมแปมตอนนั้นอะคือตอนนั้นอะฉันได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องแล้วเป็นแต่งกันกระเทยเป็น drag queen อะไรเงี้ยแล้วเสร็จอะคือเขาใช้กาวที่เป็นกาวลบคิ้วจริง ๆ กับลบตรงจอนอะก็คือจะต้องเอากาวลบเสร็จใช่ปะนอนรอให้มันแห้ง แล้วมันจะกลิ่นแบบ
แล้วค่อยวาด
ไม่ผสมเสร็จใช่ปะแล้วมันจะเนียบไปกับผิวเลย
แล้วก็
เรียบเสร็จก็คือต้องเอาสีแดงอะใส่ทบก่อนทบเสร็จก็คือเอารองพื้นอะโปะหนาอีกก็คือเท่ากับว่าพอทำเสร็จอะมันหายไปหมดเลยเว้ยกลายเป็นเนื้อผิวจริงๆอะไรเงี้ย
เขียนทรงใหม่ แล้วก็เขียนทรงใหม่
แล้วก็เขียนใหม่ทำใหม่ทั้งหน้า
อยากได้ทรงไหนก็ทำได้ก็คือ
แต่เรื่องที่ peak อะ
เวลาล้าง
ทำแล้ว peak ล้างล้างคือล้างยากมาก เป็นกาวที่กูเต้น เต้นจนเหงื่อแตกอะซักหน้าไม่เป็นไรเลย คิ้วตรงเนี้ยหายหมดเลยไม่มีอะไรเลย แต่พอล้างหน้าปุ๊บอะคือแทบจะต้องขูดออกอะต้องเอา oil นวดนวด
แล้วด้วยความที่ผู้ชายอะมันมีเรื่องของหนวดไรหนวดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
นวด ขน
เจ็บเจ็บไหม
เหมือนต้องบวชใหม่อีกรอบอะตอนนั้นนะเออแต่แบบมันสนุกมาก ถ้าแต่ง drag เดี๋ยวให้พี่เตอร์แต่งคนเดียวนะคะ
อุ้ย
ไว้
เดี๋ยวพี่แต่งให้พี่เตอร์เองเดี๋ยวพี่จ่ายเงินเลยจ้างคนแต่ง drag มาแต่งให้พี่เตอร์เลย
เอาเวลาจ้างอะตัดคลิปให้ลงตัดคลิปลงให้ทันก่อน เอาเวลาจ้างเงินมาแต่งให้กูอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะ
ลำ
ยาเข้า
นี่เพราะว่าอะไรคะเป็น
เข้าอีก
ย่าบาหยันเพราะมีร่างทรง
เป็นบ้าแกเป็นบ้า
เป็นบ้า พอพูดความจริงก็คือเป็นบ้าเป็นย่า
ย่านี่แปลว่าย่าเขียวๆนะ
ใช่
ไม่ได้เป็นคุณย่านะ
ใช่โอ๊ยแต่ก็พูดถึงนะ พูดถึงว่าในหนังเรื่องเนี้ยก็คือต้องยอมใจความแบบปีโป้
ไม่คุยได้เข้าเรื่องแล้ว เดี๋ยวแมวเดี๋ยวคน
ก็คือยอมรับว่าเรื่องของเราเห็นถึงความ detail ของ prop ฉากแตกแตนมาก
จริงจริงจริง
ทุ่มทุนทุ่มทุนมาก
จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคน
อย่าลืมตามไปให้กำลังใจกันวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่2ธันวาทุกโรงภาพยนตร์
น่าอุดหนุนนะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะมันน่าอุดหนุนน่ามาดู
เปล่าค่ะ
ทำด้วยใจ
ความรักล้วน
จริงไม่น่าอุดหนุนนะเพราะสถานการณ์ช่วงนี้มันเครียดตึงเครียดมากไปดูอะไรแบบเนี้ยตลกตลกก็น่าสนใจนะรู้สึกว่าต้อง happy เพราะว่าพี่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องมีทุกคนต้องตลกแน่นอน ทุกคนต้องขำกับเขาแน่นอน
เดี๋ยวถ้าเราได้ไปรอบสื่อยังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ต้องแบบเมาส์มอยว่า เอ้ยดูแล้วมันตลก
เป็นยังไง
ไหม
ยังไง
เดี๋ยวเรามารีวิวกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะฝากไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะทุกคน
ใช่จ้ะ
เย้
แค่เพลงก็ปังแล้วว่าท่าเต้นก็ปัง
จริง ถ้าเต้นพูดถึงลืมพูดถึงถ้าเต้น
ซ้อมเต้นเลยซ้อมเต้นเลย
โอเค number one
แล้วท่าเต้นแบบดีมากจริงๆนะ
ท่าเต้น ชอบมาก และคือชอบแบบชอบ inner ของโดมของตั้มอ่ะ คือตั้มอ่ะเรายังพอเคยเห็นบ้างเวลาที่เขาแสดงอะไรแบบเนี้ยแต่โดมอ่ะนึกออกไหมเราเห็นถึงความแบบเป็นแบบเป็น vocal เป็นสายร้องพลังเสียง แต่ว่าพออย่างเงี้ยโดมก็สุดมากเหมือนกันชอบ
รู้สึกคุ้มตังค์ที่โบทให้ทั้งสองคนไปจริงๆนะคะ
จริงจริง
คุ้มค่าจริงนะคะทุกคน
โอเค number
ชอบฮะ happy มากครับกับการที่จะต้อง
จริง
ตั้งตารอที่จะไปดูนะฮะ
ใช่ทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามว่าพอเราได้ไปดูไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมา
จ้า
รีวิวให้ฟังนะ
เรารีวิวให้ดู
จ๊ะ ทุกคนนะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง
ครับ
4 คนก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย โอเค number one